ท่าฉลองกันสักเพลงไหม
ก็ลองลองดูก็ได้
พี่ใส่ไปเห็นท่าจะหลวม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใส่อะไร ใส่อะไรหลวมหลวมใส่อะไรแล้วหลวม
<laughs> กางเกง
อ๋อ
ที่ร้องนี่หมายถึงกางเกง
อ๋อโอเค
จะมีแฟนทั้งทีก็กลัวจะเป็นทุกข์อะสิ
ได้
พี่ใส่ไปเห็นท่าจะหลวม ถ้าเจ้าให้สวม ถึงจะหลวมพี่ก็ใส่
ปากช่างดี พูดอย่างนี้ น้องคงไม่ให้ ดูแล้วก็ไม่เท่าไหร่ ไม่รู้ว่าเล็กใหญ่พูดมาได้ ว่าลวมอะ
โปรดปราณีให้พี่สักหน โถแม่นามนตอนนี้พี่ทนจนน้ำจะท่วม
ถ้าให้ไปสงสัยสามวัยคงอ่วม ถ้ากลัวว่าน้ำจะท่วมนอนห้องส้วมเชิญช่วยตัวเอง
งามไส้
อะไรอ่ะ
อะไรเนี่ยช่วยตัวเองอะไรเนี่ย
อ้าว
ก็ต้องใส่เองใช่ไหมกางเกง
ก็ช่วยใส่เองไง
อ๋อ นี่ เราลักลอบได้เสียกันอย่างเปิดเผย
เดี๋ยว